มดดำยกให้ดาราตัวแม่คนนี้คือคนจริง ดีเจดาด้าเผยเคยกลัว นี่แหละคนจริง ดาด้ายังกลัว โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับ ธัญญ่า ธัญเรศ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ล่าสุดเธอควงแขนสามีเป๊กสัณชัยออกรายการแฉ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มเป๊กเผยว่า เวลาภรรยาพูดและส่งสายตาก็น่ากลัวอยู่ งานนี้ดีเจดาด้าและมดดำยืนยันว่าน่ากลัวจริง มดดำ อ๋อ พี่ธัญญ่าเป็นคนน่ากลัว ถ้าเวลาดุ พี่ดุจริงๆ ดาด้า จริง สายตาเนอะ เวลาแบบว่าสายตา มดดำ นางเป็นคนดุจริง เวลานางดุก็ดุจริง ดาด้า เพราะแรกๆด้าก็กลัวพี่ธัญญ่า ธัญญ่าจริงเหรอทำไมอ่ะ ดาด้า จริง ตอนไม่รู้จักกันอะเวลามองแบบกลัวจังเลยอะสายตา ตอนยังไม่รู้จัก มดดำ นางไม่ค่อยพูดไง คือธัญญ่าเป็นคนที่ จำไว้เลยฉันเป็นคนกลัวคนที่หนึ่ง พูดน้อยๆ คุณนายธัญญ่าพูดนับคำได้ เวลาแต่งหน้าดาราคนอื่นเมาท์กันแทบตาย นางสามารถนั่งอ่านของนางได้ แบบไม่ยุ่งกับใครได้ อันนี้แหละคนจริง